ด่วน GM แจกเงิน 500 เหรียญฟรีๆ ยกเซิร์ฟทำยังไง ไปดูกันเลย ก่อนอื่นนะครับถ้าสมมติคุณเข้าเกมมานะครับ มันจะขึ้นหน้าตาเป็นแบบนี้เลยนะครับผม ถ้าคุณต้องการจะได้รับเหรียญเนี่ย <laughs> ถ้าคุณต้องการที่จะเอาเหรียญเนี่ย ให้กดไปที่มองไปที่ขวาครับ ตรงขวาทางขวานะ มันจะเขียนว่า Valor TV นะครับ กดเข้าไปได้เลยนะครับ แบบนี้ พอกดเข้าไปแล้วนะครับ มันจะขึ้นหน้าตาเป็นแบบนี้นะครับ โดยกิจกรรมนี้เนี่ยเราเวลาเราทำนะครับ เราไม่จำเป็นต้องมาดูตอนที่แข่งก็ได้นะ เรามาดูตอนที่ <laughs> ยังไม่แข่งก็ได้นะครับ อันนี้คือ ยังไม่มีการแข่งอะไรนะครับ แต่ว่าเราสามารถรับรางวัลได้ที่ล่างขวาเลยครับ ตรงเนี้ย กดเข้าไปนะครับ มันก็จะมี หน้าตาเป็นแบบนี้เลยนะครับ ก็จะมีของรางวัลให้เรารับมากมายนะครับ ก็ได้แก่พวก ตั๋ว AIC 2022 10 ใบ เงิน 100 เหรียญ เงิน 100 เหรียญ แล้วก็เงิน 300 เหรียญนี่ครับ แค่เราแบบว่าอยู่หน้าเนี่ยเฉยๆอะ มาปั่นคนในเนี่ยเฉยๆเราก็ได้เงินไปแล้วนะครับ แค่ <laughs> มันได้เงินไปแล้ว500 เหรียญนะครับ ก็ง่ายๆเองแค่นี้ครับ ก็คืออยู่ไปเรื่อย แล้วสำหรับใครนะครับที่หาไม่เจอนะครับว่ามันรับเหรียญอะไรอะไรเงี้ย ก็ตามนี้เลยครับ ตามคลิปนี้เลย แล้วก็มันมีอย่างหนึ่งนะครับที่ตอนนี้มันหายไปแล้วก็คือกิจกรรมแจกฮีโร่นะครับ ไม่รู้GM เอาไว้ไว้ไหนนะ ก็ตอนนี้ก็หาไม่เจอแล้วนะครับ หาไม่เจอแล้ว <laughs> ผมพยายามหานานมากครับวันนี้ แล้วโอ้โหอะไรวะเนี่ย อันนี้อะไรเนี่ย นี่คืออะไรเนี่ยครับ เนี่ย บรรทัดเนี่ยยอดนักสืบโคตัวเนี่ยอะไรเนี่ย โอ้โห โคตรตึง นี่อีก9วินะครับผมก็จะได้เหรียญไปแล้วนะ เดี๋ยวผมจะสอนวิธีรับไปกันนะว่ามันรับยังไงนะครับ เพื่อที่จะครบถ้วนกระบวนความนะครับผมจะได้ไม่สงสัยกันนะ นี่กดรับเลย แล้วกดไปที่รูปเงินครับ 5 เหรียญ แค่นี้เองนะครับ คุณก็จะได้เงินไปแล้วนะครับ เนี่ย คุณก็ทำอย่างเงี้ยไปจนถึง 10 นาทีนะครับ คุณก็จะได้เงิน 500 เหรียญไปฟรีๆแล้วแหละครับ โดยผมนะครับคิดว่ามันจะ refresh ทุก 1 วันนะ ก็ได้ 500 เหรียญทุกวันทุกวันทุกวันไปเรื่อยนะครับ ถ้าใครหาโอกาสที่จะเก็บเงินก็นี่เลยครับ เป็นวิธีการหาเงินที่ดีที่สุดนะครับ แต่ตอนนี้นะ <laughs> สำหรับคลิปนี้ก็จะมีแต่เพียงเท่านี้นะครับ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยนะครับสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน ไว้เจอกันวันเพ็ญเรียน 8:30 40 อะไรเนี่ย โอ้โห เราดูรอเรียนจังหวัดไหนกันบ้าง โอ้ เจอกันครับผม บ๊ายบายจ้ะ รับ โอ้โห นี่หนักเลย รับอะไรเนี่ย หนักจัดเลย โอ้โห ไปดีกว่าวันที่มันจะตึงกว่านี้